มันเรียบร้อยหลายหมดเลย
เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างมันก็สวนนะ
ผู้นั้นผัวผู้นี้อาย สิตายก่อนแล้วคนกา
ไอ้ มึงสวนอะไรมึงใจขาดตายขนาดมึงนะ กูละ กูขอถามมึงไปนอนกับเขาจะไหนจะให้มีลูกกูละ มึงให้เขาเซิร์ฟท่าไหนมึงจะมีลูก
บ้านได้ใต้ได้เหนือเขาเซิร์ฟทาง
เอาเลยนะ อย่าเลยอย่าเลยตีแตกแล้ว
โอ้โห สะบัดบ๊อบด้วย
แต่โอ้ยว่าลมตา
มึงสิมีน้ำหูน้ำตาอย่างกับเขา
โปรดสงสารบุหลันน้อง แน่เป็นอย่างเสด็จพี่ บุหลันขอโทษที น้องพอดีสัว สาได้เป็นบ้า
เออ มันสัว ใส่ได้กว่า
เอาเลยเอาอีไหนมีหมูน่ะ
เอาจังสีก็ได้ใจเย็นก่อนอย่าหุ่นหัน น้องสิจัดการเองที่พระองค์ให้ฟังไว้
เจ้ามันใจได้บ่ สิ่งที่เจ้าบอกว่า เจ้าสิแต่งงาน
พี่อะไรยังต้องการให้บุหลันค่ะ บุหลันก็สิค่ะ จังไหนบุหลันก็เลยเสด็จพี่อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้บุหลัน ขอให้เสด็จพี่นะกลับขึ้นเมืองไปก่อนนะเบคะ
ดี ให้มันได้สิ่งแต่เพียงบอก เพียงจะถอยเขาออกไปจองเรื่องเหตุการณ์เขา เอาที่สี่กันแล้วกัน พี่เสียโอกาสเจ้าเป็นคนที่สองหวังว่า เจ้าคงจะทำให้พี่อีกครั้ง มึงก็ต้องไปวางยาขาเสียหน้ามึงเลย ยากระบอกมันตกลงพอมึงก็ต้องสาว ใส่สมองมึงเลย เดินโอกาสเกิดสุดท้ายของมึง ถ้าเกิดมึงบ่กล้าฆ่าผัวของมึง กูจะเป็นคนฆ่าแก ว่ามึงต้องอะไรอาวรณ์ถึงมันเลย มันเป็นสายเลือดของศัตรู ไป เฝ้าไปจัดการมันเนี่ยไป เฝ้าไปไป ไป ไปเลยไป ไป
โอ้ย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 เขาขังกันที่รถติดตายนอนละบัดนี้
ลุก
ลูก หนาอีหมู
โอ้ยอยากกาแฟเด้
โอ้ย
บ่มีผู้เลี้ยงบ่ เขาก็บ่พ่อเตย
เรียกยังไงว่าแม่พ่อมันไว้
เตยยาวบ่
ปรบมือเป็นแรงใจแน่นิทานในห้องเรื่องสายแห่งริษยาศิลปินพระเอกนางเอกดาวลาพี่น้องครับลำมาท่านตกโคงแต่กำนันมาสร้างให้เตยสร้างพนักพี่น้องครับขอเสียงพี่น้องผู้มักเตยเน่ ว่าสิบืนล่ำมาอีแม่เขาฟังจนจบเรื่องจบนิทานนะครับพี่บอกกำนันบอกว่าเศร้าล่ำสนุกหลาเตยย่างเขียวสร้างพนักพี่น้องครับบัดนี้หมอลำสิพาพี่น้องเตยเนาะก่อนหน้านี้นิทานเป็นจังสี่พี่น้องครับอารยันเรายงครับมาตีเมืองสาลีบุตรแห่เขาพี่น้องครับเกิดความเครียดเกิดความแค้นก็ได้ใส่ผู้หลังผู้เป็นน้องเอาความสวยมา